เจ็ด พฤติกรรมทำร้ายดวงตา หนึ่ง ใส่คอนแทคเลนส์นอน จะทำให้ค่าออกซิเจนในตาต่ำลง และทำให้ตาเกิดการติดเชื้อได้ สอง ไม่ชอบใส่แว่นกันแดด เป็นสาเหตุทำให้เกิดต้อกระจก สาม สูบบุหรี่มากเกินไป สารพิษในควันบุหรี่ส่งผลให้จอประสาทตาเสื่อม สี่ ชอบอดหลับอดนอน การนอนไม่เพียงพออาจทำให้เกิดอาการตาแห้ง ตาแดง หรือตากระตุก ห้า ละเลยการตรวจสุขภาพตา จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาสายตา และโรคตา ไม่ว่าจะเป็นต้อหิน ต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อม หก ใช้เครื่องสำอางหมดอายุ อาจทำให้ตาเกิดการติดเชื้อได้ เจ็ด จ้องจอสว่างในที่มืด ทำแบบนี้บ่อยๆ เป็นเวลานาน จะทำให้สายตาของเราเมื่อยล้า ตาแห้ง และตาแดงได้ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้กันด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ไว้แว่นอินเตอร์สาขามหาชัยค่ะ